นะครับตีไปว่า17,000 บาทนะครับทุกคน ก็ ID เขาเราเท่อะครับน้องชายใครที่สนใจร่วมทายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำเดือนสิงหาคมนะครับมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad และเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับแอดไปที่ Line @sportkick ได้เลย โอเคครับผมก็ สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ ID Mackie by น้องบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ID ของวิทย์เนี่ยแหละครับวิทย์ก็ซึ่งวิทย์ก็เป็นน้องผมเนาะคือก็ ID เขาเราเท่อะครับน้องชายกูพูดดักไว้เลยเดี๋ยวพวกมึงพิมพ์ด่ากูนะครับก็เดี๋ยวผมขอแลกคูณ2ก่อนแล้วกันนะ ก็ประมาณมันทั้งหมดอะมันประมาณมันได้รวมโบนัสก็เป็น 17,000อะนะครับตีไปว่า17,000 บาทนะครับทุกคน ก็มาลองดูกันครับว่า 17,000 บาทเราจะ คุ้มไหม อะไรไหมนะครับน้องชาย ก็ EBS เอาจริงๆนะ EBS แรกๆอ่ะแม่งไม่ค่อยคุ้มเว้ยเดี๋ยวนี้บอลขอจัด 15,000 ไปครับทุกคน ไปครับ ผมขอจัด 15,000 ไปเลย ก็ได้โบนัสก็อย่างที่ผมบอกครับตีเป็น 17,000 ไปเดี๋ยวผมขอกดแต่20นะทุกคนขอเปิดแต่20นะครับทุกคนเพราะว่าจากที่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ากดแต่ครั้งกดรูปแบบ1ไม่เอานะเอารูปแบบ2ไม่20ก็200แล้วกันนะครับเดี๋ยวกดให้200รอบหนึ่งโอเคไหมกด200รอบหนึ่งและหลังจากนั้น20อย่างเดียวเลยโอเคไหม200แค่รอบเดียวพอนะน้องชายสัญญาจุ๊บจุ๊บ21ใบโอเค FIFA หลอกให้กูรอกิจกรรมตั้งนานไม่พอหลอกแดกตังกูอีกเหรอ ไปครับ5ดาวโอเคไก่ย่างหรือเปล่าหิวเลย2ดาว1ดาว2ดาวครับทุกคน ฟานบัตเทนบวก5มาหน่อยมาหน่อย150ได้มาเยอะเหมือนกันนะ1ดาวครับ1ดาวครับ4ดาวครับ3ดาว3ดาว ผมขอกดเศษ10ไปให้หมดก่อน โอเคโอเคหมดละ ไปครับ เดี๋ยวผมขอกดดาวแล้วเอามาอันนี้ทีเดียวนะเอาเนี้ยทีเดียวนะดาวแดงดาวม่วง นะครับ icon ตรงนี้มึงมาสักทีเถอะโอ้โห เกวนธนู โอ้ เย็ดกระเบื้อง 7,000 กำลังจะหมดไป ได้มา60ดาว3ดาวโอเค5ดาวไก่ย่าง5ดาวไก่ย่าง เดี๋ยววันนี้ต้องสั่งต้องไปซื้อกิน โอ้โหไม่มา 3ดาว2ดาว อยากดึงดาวอ่ะอยากดึงดาวอ่ะ3ดาวคือตอนนี้ที่กิจกรรมอ่ะมันดูเปิดเร็วๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมันไม่มีเอฟเฟกต์ปกติกิจกรรมอ่ะมันกดแบบเนี้ยมันกดปุ๊บมันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เรารอนู่นรอนี่แต่กิจกรรมที่นี่รัวเลยมันเลยดูเร็วไงครับมันเลยดูเร็วครับทุกคนมันรัว3ดาว3ดาวมาหน่อย2ดาว3ดาวเนี่ยเห็นป่ะมันเลยดูรัวครับเท่านั้นเอง3ดาวครับ3ดาว1ดาว3ดาว3ดาว3ดาว4ดาว3ดาวโอเค เร็วไปปะวะ ดมกาวไหมเผื่อจะได้ดาวดึงบนสวรรค์อะไรอะดึงบนฟ้า เหลือ 5,000 เองว่ะทุกคน ยึดกระเบื้อง4ไม่ใช่ icon ไม่มาเลยบวก8ไม่มาเลยบวก5ไม่มาเลยครับ กูจะรั่ว เดี๋ยวรับของนี้ก่อน กูจะรั่วจะหลุดครับน้องชาย ผมจะรั่วจะหลุดจะบ้าจะบอ นะครับ3ดาวโอเค3ดาวโอเค NHD เปลี่ยน AI ไหมพี่อันนี้4ดาวโอเค3ดาวครับ2ดาวยึดกระเบื้อง1ดาว เอ้ย3ดาวโอเค3ดาวครับ2ดาว3ดาว1ดาว4ดาว4 4 4 2 5โอเคไก่ย่าง1 1ได้ทั้งหมด186ดาวครับ พอๆกับไอดีแรกเลยอันนี้ผมขอแลกอีก 60,000 ละอีก 30,000 ละกันเพราะว่าให้มันเป็นเป๊ะ190นะผมอยากให้มันเป๊ะ190อ้าวค้างโอเค โอ้โหไม่มีดาวอีเหี้ย นึงนะแลกหมื่นแล้วกัน กูจะบ้าผมอยากให้มันได้4ดาวอ่ะ4ดาวมาหน่อยอยากให้เป๊ะ190ครับ ปึ้ง หมดเผลอๆกูไม่ได้4ดาวเนี่ยกูไม่ได้ มาหน่อยเถอะ3ดาว อะไรอ่ะ3ดาว1ดาวครับทุกคนโอ้โห เล่นแคสกูหมดเลย ชิบหายผมไม่อยากดองไว้ไงผมจะกด10ไง จบ มาครับทุกคนผมกดม่วงอย่างเดียวนะผมบอกก่อน กดม่วงรัวๆเลยนะครับทุกคน ขอได้เถอะบวก8 150 2,000 M 4,000 M โอ้โห90 โอ้โห103 2,000 103บวก3โอเคบวก5บวก8โอเคบวก8มาใบสุดท้ายได้ลุ้นอยู่ โอเคโอเคทุกคนโอเค โอเคครับโอเคครับก็ 17,000 18,000นี้ ก็มาลองดูกันครับว่าการ์ดมันจะคุ้มไหมนะครับ ไปดูในเกมครับผมมาแล้วครับหลังจากที่ผมรับของไปผมขอตีเงิน M ไปนะเงิน M ผมมี 73,000แล้วกันนะตีไปมี 73,000ครับมาดูครับเงิน M กับการเติม 17,000 นี้ 15,000ครับ ทุกคนครับได้ 41,000 ผมว่าเงิน M ค่อนข้างโอเคนะกิจนี้นะครับ 41,000 ก็เหมือนเดิมครับทุกคน เดี๋ยวเราไปแต่การ์ดต่างๆเลยเนาะ บวก8เรามีกัน3ใบเนาะลุ้นบวก8มีค่อนข้างเยอะ ใบนี้น่าจะคุ้มอยู่ครับ จัดไป ขอ10 TS บวก6โอ้โห MC ว่ะบวก6ก็ได้ MC อ่ะถ้าเกิดดีๆอ่ะฝรั่งเศสเทเซเก้ไปเลยไกตีน 1,900 กูจะบ้ากูจะลวกกูจะหลุดกูจะร้อง EBS 99 5ใบรวด เอาหน่อย ฝรั่งเศสเหรอ ปีแลสนะโรแบร์ปีแลส โอ้พลัง99ทุกคน มึงไม่เพิ่มพลังให้พี่เลย น้องชายเอ็งไม่เพิ่มพลังให้ผมเลย เฮ้ยอังกฤษแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดอันนี้มาคันแรดฟอร์ดนะครับ โอเค เอาหน่อย พลัง100แล้วกัน ดีๆมา ดีๆมา กุลิตสวีเดนไม่ใช่ เบอร์14เหรอ โอ้โหไปเลยไปเลย ตูลาน หัวจะปวดครับทุกคนครับ ก็การ์ดเอื้ออาทรก็ค่อนข้างจะหมดแล้วแหละ ต่อไปงั้นผมขอไปเป็นพวกดาบ150อะไรอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคน ไป ลุ้น โอ๊ย เฮ้ย กูจะเฮ้ยทำไมอ่ะ RB มูเนอินไม่ใช่มูเนอินพูดผิดขอโทษครับขอโทษครับอ่านชื่อผิด ขอโทษครับขอโทษครับ กระเบื้องดาบ100มา ทำไมเกมมันหน่วงเนี่ยคนเข้าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอกิจกรรมใหม่เนี่ย เวียร่าป่ะ เวียร่าโอเค ดีป่ะวะเวียร่า โอ้ เวียร่ากูจะบ้า ทำไมราคามันถูกวะแต่พลังมันเยอะนะ เคอยู่เคอยู่ อันนี้ผมขอกดทีละใบแล้วนะแต่ทำไมมันแหลกๆวะ มีคนบอกว่าอ่านชื่อนักเตะผิดต้องโดนประหารไม่ให้อภัยโอ้โหมันก็แรงเกินตัดหัวอย่างเดียวเลย เยอรมันอีกแล้วเหรอผมถูกอะไรกับเยอรมันมันนักหนาวะเนี่ยเมซุตโอ ซิล เอาหน่อย เอาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้กุลิตสวีเดน <laughs> กุลิตสวีเดน กูจะรั่ว ไอสัตว์ในรูปนี่หัวฟูเลยในไอตัวเนี่ยหัวฟูเลยในรูปหัวโล้นเลย อิตาลีเหรอ CB อิตาลี เนสตา <sighs> กระเบื้องกุลิตสวีเดนก็มาสักโก้เลยนะมึงไอเวน นะครับขอเปิดการนี้ก่อนเผื่อได้ลุ้นบวก5นะทุกคน เอาอะไร โอ้ MC ไปเลย โคโรนาไวรัสปะเนี่ย ชิบหายเดี๋ยวก็ติดกันหรอกมีแต่คนโชว์ว่าได้กุลิตได้เฟนแบกได้บัตเทนได้ตอเลสเดี๋ยวมึงดูพี่ โรนัลโดโชว์เด็กมันไป ทำไมนักเตะมันซ้ำบ่อยมากฮอลแลนด์วะ ใครวะเบิร์กแคมป์ เชี่ยเบิร์กแคมป์ อะไรวะ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่การ์ดต่างๆแล้วเนาะบวก5แล้วก็บวก8แล้วก็ icon เอื้ออาทรผมขอไปทาง icon เอื้ออาทรก่อนแล้วกันนะครับน้องชายไป เผื่อ icon จะมาสักใบหนึ่ง แต่ยากอยู่ดับร้อยอ่ะเอ้ยพลังร้อยอ่ะ เบอร์14โอ้โหตูลาน กูจะอ้วก นะครับ102ไป เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โก ฝรั่งเศสโยลิส ทุกคนครับ บวก3เลยแล้วกันดาบ5เสียบ อันนี้มันน่าจะเรียง stat ให้พี่แล้วเนาะมีคนบอกให้เอาแบ็คแฮมเข้างั้นผมเอาตัวนี้ออกแล้วกัน B E C K เบ็คแฮมพลังแม่งน้อยนะโอ้แต่ว่าราคามันแพงอยู่โอเค รับได้รับได้ไปครับ โหรูปร่างผอมมาเลยวะกิสมันพลังเท่าไหร่105กิสมันพลังเท่าไหร่วะ105ใช่ไหมเออใช่กิสมัน105ดิ107บวก3อ่ะเริ่มต้น105โอเคอยู่นะทุกคน ผมขอมาที่ดาบ50เลยแล้วกัน เบคแฮม คุณหลิดมาเถอะขอเถอะว่ะ โรนัลโด ตอเรสอองลี บวก5ไป ฝรั่งเศสละ L หรือปาเยสหรอปาเยส ปาเยสพลังเริ่มต้น104ใช่ไหมโอเคครับน้องชายเดี๋ยวผมขอบวก8ไปสุดท้ายเลยนะขอมาที่ icon ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วนะครับทุกคนฝากกดติดตามให้หน่อยกดติดตามจะครบ 30,000 แล้วนะครับทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวมี IDM ล้วน 10,000M มาแจกเรื่อยๆนะครับดีนะได้ปาเยสเมื่อกี้ดีไม่ได้ประยุทธ์ไปเลยครับประยุทธ์ ยูเซบิโอชัวเอ้ยบราซิลกาลินชาเหรอ ริวัลโดโอ้โห ยูเซบิโอกาลินชาริวัลโดผิดหมดทุกตัวครับทุกคน ขอบวก8พาเย็ด บวก8ไป คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ใบนี้ละ MC บวก8ได้ไหม CB ด้วยตัวเหี้ยบวก8 3,000 ล้าน บวก8บวก8 PS ไหม เฮ้ยค้าง VDR บวก8ได้ไหมสเปน LB ว่ะ บวก8มอเลียว มอนเลียว นาโช มันก็ยังเป็นบวก8อยู่แต่มันไม่แพงเลยว่ะ สุดท้ายแล้วทุกคน เรามาตัดสินกันที่ใบนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดติดเป้งให้พี่ด้วยนะครับน้องชาย 30,000 ซับเดี๋ยวมี ID มาแจกใกล้ครบ 30,000 แล้ว MC เบอร์ 10 อาเจนเหรอ CAM อาเจนใครวะ โอ โอเคครับทุกคน น้ำตามันจะไหลว่ะ น้ำตามันจะไหลว่ะ นี่ก็คือผลประกอบการทั้งหมดนะครับทุกคนครับก็ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาครับ มีเวียร่าเนี่ยดูดีสุดละไม่รู้ราคาจะขึ้นอีกไหมไม่ขึ้นแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กดติดเป้งพี่ด้วย